ก็ดีนะเป็นแต่ละวันแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยเนาะ
สนุกมาก ใช่ใช่ผมสนุกมากๆจริงสนุกมากแบบไม่เหนื่อยเลยตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อย
นานิสามารถเล่นได้แบบอีก 7 วันเลย10
10 วัน
วันเลยเหรอ
10 วัน
10 วันเลยเหรอ
อันนี้บอกไหว
เราได้มีโอกาสเจอทุกๆคนที่มาดูอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกแบบมันก็ ปลาบปลื้มแล้วก็ได้พลังอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบพอเสร็จแล้วหมดก็แบบ
ครับ
หมดแล้วเหรออะไรเงี้ยแล้วก็ เอ้ยมันไม่เหนื่อยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแค่กลับไปพักแล้วก็มาเล่นอีกวันแล้วอีกวันผมรู้สึกว่ามันก็ fulfill แบบเต็มอ่ะแบบไม่มีแบบ energy drop ไม่มีความที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบหมดแรงอะไรเงี้ยไม่มีเลยครับรู้สึกแบบมาวันนี้มาอะไรเงี้ยก็มันปลื้มปิติอะครับปลื้มปิติที่แฟนคลับทุกคนที่เขาคอย support เรามาอะไรเงี้ยเขาแบบเตรียมโปรเจกต์ให้เราหรือว่าทำอะไรให้แบบ เนาะแบบที่เหมือนร่วมเดินทางกันมาอะไรเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งจนมาถึงจุดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะค่ะขอย้อนกลับไปที่คอนเสิร์ต moment เป็นยังไงบ้างคะ2
ครับ
วัน
ก็ดีนะเป็นแต่ละวันแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยเนาะ
สนุกมาก ใช่ใช่ผมว่า feel มันคนละแบบสนุกคนละแบบแล้วก็ด้วย guest เราคนละแบบด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็สนุกมากๆจริงสนุกมากแบบไม่เหนื่อยเลยตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อย
ใช่
แต่ว่าไม่เหนื่อยเลยชอบมาก
อ้าวนานิสามารถเล่นได้แบบอีก 7 วันเลย10
10 วัน
วันเลยเหรอ
10 วัน
10 วันเลยเหรอ
อันนี้บอกไหว
แต่จริงๆผมกับสกายคุยกันแล้วแบบตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อยแต่ว่า มันไม่เหนื่อยอ่ะมันเหมือนมันเริ่มรู้สึกเวลามันผ่านไปไวมากจริงๆรู้สึกว่าสนุกมากอยาก
ใช่
ถ้ามีโอกาสก็ไว้อนาคตอะไรเงี้ยแต่ว่า happy มากขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับที่ดีมากครับใช่
ครับ คือเหมือนตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะเหนื่อยแหละเพราะว่า ตั้งแต่โชว์เนาะ
ตั้งแต่ซ้อมมาเพราะว่าเราไม่ได้พักเลย
ใช่
เราแบบซ้อมมาแบบไม่มีวันพักเลยครับจนถึงวันจริงอ่ะ ใช่
ใช่ซ้อมแล้วก็แบบมีต้องทำ benefit กับแฟนๆต่อด้วย
ครับ
ซึ่งตอนแรกเราก็จะอ่อมไหมว่าแบบ
อ่าอ่า
ทำ benefit แต่ก็แบบพยายามจะ boost energy ครับแล้วก็สุดท้ายก็ไม่อ่อมแล้วก็แบบเหมือนพอเหมือนได้กำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาแล้วมันแบบ
อ่า ใช่ไม่ออก
เหมือนมัน fulfill ความรู้สึกเราอะเนาะ
ไอช่วง ใช่ใช่ช่วง benefit อะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าแฟนๆเขาก็เหมือนรอเจอเราอะไรเงี้ยแล้วเราได้มีโอกาสเจอทุกๆคนที่มาดูอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกแบบมันก็ ปลาบปลื้มแล้วก็ได้พลังอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบพอเสร็จแล้วหมดก็แบบ
ครับ
หมดแล้วเหรออะไรเงี้ยแล้วก็ เอ้ยมันไม่เหนื่อยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแค่กลับไปพักแล้วก็มาเล่นอีกวันแล้วอีกวันผมรู้สึกว่ามันก็ fulfill แบบเต็มอ่ะแบบไม่มีแบบ energy drop ไม่มีความที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบหมดแรงอะไรเงี้ยไม่มีเลยครับรู้สึกแบบมาวันนี้มาอะไรเงี้ยจนถึงจบ benefit ใช่จนถึงจบ
วันที่สอง
benefit ผมก็คุยกับสกายแบบเออแม่งไม่เหนื่อยเลยเนาะอะไรเงี้ยจริงมันดีมากครับดีมากผมชอบมากชอบ
อย่างแขกรับเชิญของพวกคุณทั้งสองวันก็คือพิเศษมากๆเลย
ของ
ทำเอาหลายคนว้าวว้าวอยู่นะ
คุณสกายก่อนเลยคุณสกาย
คิดถึงไหมครับคิดไม่ถึงหรือคิดถึงเลย
เอ้ยมันสองอย่างเลยมันไปควบคู่หนู
แล้วแต่พี่ๆรู้อยู่แล้วเนี่ยว่าคือใครใช่ไหมตั้งแต่วันแรก ไม่รู้หรอ
ไม่รู้หรอกไม่รู้
<laughs>
<laughs> ครับก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกไปว่าเราพยายามจะทำทั้ง2วันให้โชว์ออกมาแบบว่ามันไม่ซ้ำกันแล้วก็เลยเลือก guest ออกมาที่ พยายามจะหาอะไรที่คนดูคาดไม่ถึง
อ่า
ครับของผมวันแรกก็เลยจะเป็นพี่
นินิว
คริสติน่าแซ่แต้
ครับ
มันก็เกินคาดใช่ไหม
อะไรนะครับ
มันก็เกินคาดจริง
ก็เกินคาดผมว่าทุกคนก็คงงว่าแบบ connect กันได้ไงแต่จริงๆก็มีเรื่องราวที่มาที่อธิบายไปในคอนเสิร์ต
ส่วนคนที่สอง
ตอนที่สองก็จะเป็นคุณวิน
คุณวินครับ
คุณวินก็จริงๆก็เพิ่งรู้จักกันตอนมาอยู่ GMMTV นั่นแหละเพิ่งได้มาคุยกันเยอะๆแล้วก็รู้สึก เป็นคนที่มี energy ดีแล้วก็เป็นคนที่ ดูภายนอกเหมือนจะเท่แต่จริงๆแล้วเป็นคนน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
เราก็เลยจะแบบพยายามจะชวนมาทำโชว์อะไรที่มันดูแบบว่าเป็นตัวเขาแล้วก็เป็นตัวเราด้วย
เพราะหลายๆคน
นั่นแหละสิ่งที่คนหลายคนบอกว่า คุณดูเป็นคู่ที่เหมาะสมในการเต้นด้วยกันนะคะ
น่ารักใช่ไหมล่ะ
ๆร่างกายไม่ร่างกายมันสัมผัสกันมันสัมผัสกัน
น่ารัก ได้อ่านคอมเมนต์ไหมคะแฟนๆว่ายังไงบ้างกับการ
ครับ
เกณฑ์คนนี้กับการเต้นด้วยกัน
ก็ดี ก็ดีนะเห็นทุกคนก็ โอ้ย happy
happy ทุกคน enjoy เขาเข้าใจเขาแบบเขาสนุกไปกับโชว์
จังหวะ
พอวินกับสกายมาเจอกันก็เหมือนแบบเหมือนตัวท็อปกับตัวท็อปมาเจอกันอะไรเงี้ยใช่ก็เลย
เออตัวเขาได้อะไรลูก
อะไรนะครับ
ตัวท็อปด้านไหนลูก
ตัวเขาได้อะไรลูก
เขามีความสามารถส่วนตัวติดตัวเขาอยู่แล้วใช่เพราะฉะนั้น ทักครับ
เออ
ผมยังคุยกับดิวเลยโหเราแพ้ทักครับแน่เลยอะไรเงี้ยใช่
แต่โชว์เขาเท่นะทีดีทาดาแบบ
เออ
โชว์พลิ้วอะโชว์เป็นเสือ
ขอขายที่นิดนึงขออะไร
เอออ่ะเกมของนานี้สองวันเป็นยังไงบ้างคะ
ของผมก็น้องฮงน้องฮงน้องฮง LYKN ครับก็รู้สึกว่าน้องฮงเก่งมากเก่งแบบเก่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับเก่งจนแบบผมไปสะกิดว่า เต้นเอาให้พี่รอดด้วยนะแบบว่าอย่าให้พี่ตายเลยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องเขาน่ารักมากแล้วน้องเก่งมากส่วนน้องดิวก็ เป็นคนที่มีไฟแบบสูงมากแบบว่าพี่นานี่ครับแบบมีอะไรมาเสนอตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าก็ happy ที่น้องทั้งสองแบบเขา enjoy ไปกับเราแล้วก็เต็มที่ไปกับเราสนุกมาก
ดิวกับนานี้เขาเป็นยังไงบ้างคะคุณสกาย
ดีครับก็ทุกคนนี่ก็รู้จักกันมานานแล้วก็แบบดูเป็น energy ที่ดีอ่ะดูเป็นพลังบวกส่งให้กันก็เห็นเวลาเขาซ้อมเขาก็ เหมือนก็ชวนกันแบบว่าคิดนู่นนี่นั่นดีไซน์โชว์ออกมาก็ รู้สึกดีที่เขาแบบว่ามี guest ที่มาคอยช่วยเหลือเขาด้วย
อีกหนึ่ง
อย่างคอนเสิร์ตเขาบอกว่า
วิน
happy มอบความสุขไปแล้วแต่เธอก็ยังมอบโชคอีก
อันนี้ผมไม่รู้ตัวไม่รู้จริงๆรู้งี้แบบผม
ผมก็ซื้อบ้าง
รู้งี้ผมก็ซื้อบ้างหลังจากเนี้ยผมทำงานอะไรผมเริ่มดูเลขรถแล้วครับทุกวันเนี่ย
ใช่คือมันเป็นเหมือน
ใช่
เป็นข้อเสียของเราในวันนั้นแหละที่แบบว่าพยายามตั้งใจจะโฟกัส
ใช่
กับคอนเสิร์ตจนไม่ได้ดูเลขทะเบียนเลย
จะเราเริ่มดูอะไรใกล้ตัว
แต่เห็นบอกว่าเขาถามเลขจากสกายแล้วสกายโวยวายใส่เขาก่อน
นิดนึง
แล้วเป็นไงล่ะ
มันเป็นทุกขลาภ
ก็ต้องอย่างนี้แหละไม่งั้นก็ไม่ถูกหรอกจะให้เลขตรงๆมันไม่ถูกไงใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่ามีอะไรมันต้องมีอุปสรรคก่อนที่โชคลาภจะกลับเข้ามาหาเรา
เออเขาก็เลยบอกว่าคาถาอิมินาสกาย-นานิคือขลังมาก
ขังก็
เราลองท่องไหมเราลองท่อง
เอามาให้พวกเราบ้างก็ได้
เราลองท่องสิเพราะคุณไม่ยอมท่องไง
<laughs>
เธอต้องทำแล้วแหละเพราะ
ถ้าคุณท่องคุณอาจจะถูกไง
มันได้ผล
ออกแบบเริ่มบูชาพวกผมกันแล้วทุกวันเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่ครับก็
เป็นพระบิดาแล้วตอนนี้
บอกว่าในคอนเสิร์ตมีอีกหนึ่ง moment ก็คือ นานิเสียน้ำตาทั้งสองรอบ
ครับ รู้สึก
ยังไง
ปะก็มันปลื้มปิติอะครับปลื้มปิติที่แฟนคลับทุกคนที่เขาคอย support เรามาอะไรเงี้ยเขาแบบเตรียมโปรเจกต์ให้เราหรือว่าทำอะไรให้แบบ เนาะแบบที่เหมือนร่วมเดินทางกันมาอะไรเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งจนมาถึงจุดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
คือเหมือนจริงๆพวกเราก็แบบ เหมือนแยกกันเติบโตมาเนาะแล้วก็ เพิ่งมารวมตัวกันแค่ระยะเวลา 3-4 เดือนเองมั้ง
ครับ
ไม่ถึงนะประมาณ3 เดือนนะตั้งแต่ธันวา
3 เดือน 3 เดือนกว่า
มกรากุมภา
ใช่
ใช่แต่ก็แบบรู้สึกเหมือนแบบว่ามีเรื่องราวมี story เจอกันแบบว่าผ่านเรื่องราวมาเยอะเหมือนกันครับก็รู้สึกเหมือนมีความผูกพันกับแฟนๆทุกคนด้วย
ใช่มันเหมือนมันเป็นก้าวที่ ก้าวแรกของพวกผมที่มันสำคัญมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบให้การ support พวกเราแบบว่าจากใจจริงที่รู้สึกได้เลยว่าเขาพยายามทำอะไรบางอย่างให้เราไปถึงจุดบางจุดอะไรเงี้ยก็พวกเราก็จะเต็มที่แบบไปกับแรงที่ทุกคนผลักมา
ครับ
ในคอนเสิร์ตสกายรอบที่สองสกายพูดว่าเล่าว่าเป็นคนเลือกว่าอยากเล่นกับนานิ
ก็มันก็จะจริงๆก็ช่วยๆกันเลือกกับพี่ถาแหละเพราะว่าเขาก็มีเสนอมาว่าแบบเคมีเราน่าจะเข้ากับคนนี้คนนี้แต่เราแบบแค่รู้สึกว่า เราเจอนานิบ่อยแล้วก็รู้สึกคุยกันแล้วแบบมันคลิกเข้ากันแล้วก็พี่ถาก็เห็นด้วยก็เลยตกลงมาเป็น
นานี้รู้มาก่อนไหมคะว่าตอนนั้นเขา
ไม่รู้เลย ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ผมรู้แค่ว่าอยู่ๆก็แบบมีโปรเจกต์นี้ให้ได้ร่วมงานกับสกายนะตอนนั้น ไม่รู้ว่าสกายเป็นคนปลุกปั้น
ขอบคุณผมยัง
ขอบคุณครับ
ดีมากไอ้หนู
โอ้โห
อ่ะพี่ขอย้อนกลับไปตอนความรู้สึกแรกของทั้งสองคนตอนที่รู้ว่าพี่ทีมงานถูกได้18 ล้านเป็นไงว่าความรู้สึกแรกของเราทั้งสองคน
เราทักหาเขาเลยไหมครับ
เออ
ผมตกใจก็ผมเพิ่งลงคอน ผมเพิ่งเสร็จจากคอนมาแบบลงเวทีมาเลย แล้วก็มีพี่มาสัมภาษณ์แล้วเขามาบอกว่ามีทีมงานอะถูกหวย18 ล้านผมก็ฮะจริงเหรออะไรตกใจมาก ใช่ ผมก็เลยหลังจากนั้นก็เริ่มทบทวนตัวเองแล้วว่าแบบรถที่นั่งมาอะไรบ้าง มีเลขอะไรบ้างอะไรครับ
ได้หมด
แต่ของผมอะคือของผมเขาบอกระหว่างตอนคอนเลยเพราะว่าผมมาแต่งหน้ากับพี่เขาเป็นผู้ช่วยพี่ช่างแต่งหน้า
คือได้ทุกอย่าง
แล้วระหว่างโชว์ก็ลงไปแล้วเขาก็แบบตกใจใหญ่แบบโอ้ย เมื่อกี้แบบมีเรื่อง มึงแบบเรื่องจริงเลยนี้ไม่จ้อจี้ ถูกหวย18 ล้าน
โหดมาก
ขอเขาไหมขอเขาไหมเราได้
เรา ได้ไปพูดอะไรกับ
เรา
ส่วนแบ่งอะไรไหมเป็นรถ
เขาไหม
ได้ไปหักเปอร์เซ็นต์จากเขาไหม
เรานะ
ก็บอกว่า ถ้าผมเป็นเขาก็คงไม่เป็นช่างแต่งหน้าแล้วล่ะ
เราจะไม่ทำงานเลยเหรอถ้าเราถูกรถไม่ทำงานเลยเหรอ
ไม่ทำงานละ
เออเขาได้มาคุยกับเราไหมแบบว่าเขาได้มาขอบคุณเราหรือได้มาแบบมา
คือเขานิ่งอ่ะเขานิ่งแบบเหมือนแบบตกใจแต่แบบมันตกใจอยู่ข้างในอ่ะแล้วแบบนิ่งมากเหมือนแบบคนไม่ได้ถูกหวยอ่ะแต่แบบจริงๆถูก18
แซวเราไหม
ล้านไง ใช่เขาก็บอกอยากอะไรอยากกินอะไรอยากได้อะไรเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยง
แล้วบอกไปยัง
แล้วบอกไปยัง
ยังเลยวันนั้นโฟกัสกับคอนเสิร์ตอยู่
นี่หลังจากนี้เรากังวลไหมคะแฟนๆจะจับจ้องเอาเลขหวยจากเรา
ทุกอย่างที่เป็น number ที่เกี่ยวกับพวกเรานะคะ
เลข
ไม่กังวลหรอกแต่ว่าถ้าซื้อก็บอกกันด้วย
ใช่ถ้าซื้อก็บอกกันถ้าถูกก็ลองสะกิดมาก็ได้ครับ
เออ
ลองบอกสักเลขสองเลขสิคะ
มีเลขไหมสองเลข
เอาวันนี้ขอสักสองเลข
สามตัว
สำหรับวันนี้อ่ะ
เมื่อกี้นานี้บอกว่าไปดูว่า
เอาจริงๆผมบอกใครไม่เคยถูกเลยใช่
อ่ะลองดูลองดู
ลองดูว่าเผื่อ
เนี่ยผมก็ลองดูทุกครั้งไม่เคยถูกสักครั้งเลย
ไม่ต้องตั้งใจบอก
ไม่คือ
เป็นไกด์ของ
แกล้งๆเอาเลขอะไร
มันต้องเป็นเหมือนแบบว่า
มันต้องแบบ
แบบไม่ตั้งใจ
สิ่งที่เรา
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะใช่
กำลังทำอยู่แต่ว่าทุกคนเห็นเองอะไรเงี้ย
สมมุติว่าอยู่ๆอันนี้เป็นเลข8แล้วผมแบบเอามือไปแอะอย่างเงี้ย ไม่แน่เผื่อเลข8อ๋อ
เนี่ย สมมติแบบเมื่อกี้ล้างมืออยู่ๆเฮ้ยเอาเลขออกมาอยู่ตรงมืออย่างเงี้ย
เป็นต้นไม้เหรอ
อ่ะโอเคไหมคะ
ฝากหน่อยเคล็ดลับหน้าใสของทั้งคู่หน่อยครับสกาย
แต่ว่าอย่าไม่ต้องเอาแบบผ้าอะไรมาผูกพวกผมนะครับผ้าที่เป็นสีเป็นสีอะไรเงี้ยเพราะผมไม่ได้แบบเป็น
ชอบสีอะไรเขาจะได้ถูก
อะไรนะครับ
ถ้าเขาเอาน้ำแดงมาให้ล่ะ
สีชมพูไงเดี๋ยวเขาสีชมพูมา
เดี๋ยวน้ำแดงต้องมาไหม
น้ำแดงเขาได้
น้ำแดงได้แต่ต้องเป็น
แต่ผ้าสามสีรับไหมคะ
ผ้ารับไหมคะถ้ามีผ้ารับไหมคะ
ถ้ามีคนเอาผ้าสามสีมาให้รับไหมคะ
ถ้ามีผ้า
ผ้าสามสีมาให้
อ่ะให้เลือกสีเลยสามสีเอาสีอะไรคะ
มันจะออกเหมือนพวกผมเปิดสำนักกันแล้วนะแต่เหมือนมีตำหนักกันแล้วอ่ะ
ว่าจะกรมตำรวจลงพวกผมทำไงเนี่ย
เฮ้ย พี่ไหนพี่ไหน
อ่ะ
ฝากขอเคล็ดลับหน้าใสหน่อยฝากเคล็ดลับหน้าใสหน่อยสกายก่อนเลยลูก
ครับ
ครับก็ขอฝากนะครับการนิเย่
โฟมเซรั่มวิซีนะครับ
โฟมเซรั่มวิซีนะครับก็เป็นเคล็ดลับหน้า bright ล้างเดียว bright ของพวกเราครับ
นานี้ครับ
เหมือนกันครับเหมือนสกายเลยครับก็อยากให้ทุกคนได้มาลองใช้ครับลองเปิดใจเปิดโอกาสลองใช้ถ้าแบบใครที่สนใจจริงๆชอบจริงๆก็ มันจะช่วยแบบเรื่องบำรุงไปด้วยแล้วก็แบบชีนหน้าให้สะอาดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าใครแบบสะดวกหรือใครอยากลองก็มาที่เอ็มสเฟียร์ได้ครับ
โอเค ขอบคุณ
อ่ะถ่ายรูปฝั่งนี่ก่อนมาอ่ะหนึ่ง
ไม่ได้ยิน เดี๋ยวดูมีเลสไน
อ่ะ